ทดสอบนะครับ
ทางออกสำหรับลูกหนี้ ลูกหนี้คนไหนไม่มีทางออกโดนทวงทุกวันเลยหนี้สินล้นพ้นตัว
แอร์อินเวอร์เตอร์ของมิโซนะครับ รุ่นใหม่เอี่ยมครับจิ้งจกเข้าครับบริษัทไม่รับเคลมนะครับ
ทวงทุกวันสองชั่วโมง กับอาจารย์เมธานะครับ
ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
เออนะครับ
ตัวนอกเสียนะครับ มอเตอร์ตัวในหมุนนะครับ
เงินหายห้าสิบล้านเฮียป๋าแจ้งความแล้ว
อ่าความเดินนะครับ รอบขึ้นนะครับ
ถูกโจรเข้าไปกินลูกเลี้ยงโอ้ต้องระวังนะเนี่ย
ตอนแรกผมก็เอามอเตอร์ลูกค้าไม่ได้เอามอเตอร์มานะครับของตรงรุ่นมานะครับ
เมื่อเงินทองไม่ว่าใครของใครอย่าไว้วางใจ อย่าไว้วางใจหัว
เอามิซูอีกรุ่นหนึ่งใส่ก็ใช้ไม่ได้ครับเดินแล้วตัดครับ
คนใกล้ตัวลูกน้องลูก นะครับเนี่ยครับ เศรษฐีเมืองดังโจรรถยนต์มาเข้าแจ้งความ
ไม่แน่ใจก็ไปเอาของช้ามานะครับ
หนีตำรวจเงินฝากห้าสิบล้านถูกโจรเข้าไปกินลูกเลี้ยงผู้สามี
ก็ใช้ไม่ได้ครับ พอดีให้ลูกค้าตัวนี้มา ใช้ได้เลยครับ
เป็นผู้จัดการธนาคารโอ้ต้องระวัง
นี่แหละครับ เส้นผมบังภูเขานะครับ อย่าหลงอาการนะครับ
เงินทอง นะครับเราต้องดูโอ้โห
ช่างๆอย่างเรานะครับบางทีก็หลงอาการ
ไว้ใจใช้ไม่ได้
อ่า นี่ก็มิซูนะครับซ่อมได้นะครับ
แต่ เงินทองหายังไง
บอนนอกครับ
เออ
บอนใหม่ก็สามพันกว่าครับ
นะระวังนะครับฝากไว้
ค่าซ่อมก็ไม่เกินครึ่งของบอนใหม่นะครับ
ยันตะ นะเออยันตะนะยันตะ
โอเคนะครับผม ติดตามด้วยนะครับ
ยันตะ